สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวสกลสิมาเฮ็ด ข้าวผัดนะคะข้าวผัดง่ายๆนะคะเฮ็ดให้ไผเฮ็ดให้ฝรั่งนะคะข้าวผัดให้คุณลุงฝรั่งนะคะ เฮ็ดง่ายๆนะคะสาวสกล แต่เฮ็ดอีหยังจะเพิ่ว่าแต่ง่ายๆเนาะยายอันนี้แหม่เขาสิว่าเด้เนาะค่ะเนาะแต่ข่อยเฮ็ดง่ายอีหลีนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อค่ะ บ่เฮ็ดบ่ให้หลายเด้อค่ะบ่ใส่หมูหลาย <laughs> หมูก็เป็นเนื้อหมูแบบว่าหมูสามชั้นเนาะเนาะแบบว่าอย่างก็นอกเกนเนาะค่ะเนาะ ที่หมูติดมันหน่อยเนาะค่ะเนาะที่เฮาเอาไปย่างนั่นแหละ คือไปเฮือนที่กินง่ายๆเด้อค่ะพ่อใหญ่แล้วก็กินง่ายเฮ็ดหยังให้กิน แล้วก็กินนะคะ ก็แต่เธอทำนะคะอร่อยทุกอย่างนะคะ ถ้าจะบอกว่าไม่อร่อยเดี๋ยวเธอก็อดกินนะคะ อาหารทุกวันนะคะทำอะไรให้กินก็ต้องกินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องบอกว่าอยากกินโน่นอยากกินนี่นะคะว่าแม่ครัวจะเป็นคนคิดเมนูให้เอง แต่ละวันนะคะ ไทยมั่งฝรั่งมั่งนะคะจะสลับกันไปนะคะ ตามด้วยนี่เลยนะคะ อะไรแครอทนะคะถั่วลันเต้า ข้าวโพดนะคะเอาสีสันหน่อยนะคะ จะได้ดูน่ากินหน่อยน่ากินหน่อย ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดค่ะข้าวผัด ตามด้วยอะไร นี่ไง ไส้กรอกค่ะใส่เข้าไปหลายๆวันนี้ไส้กรอกนะคะใส่ให้หลายๆเลย เนี่ยบ่ให้หมูหลายนะคะจะให้ไส้กรอกหลายค่ะ โอ้จะเป็นสัน ตั้งมันตั้งบ่ได้เด้อค่ะบ่ฮู้ว่าขาตั้งกล้องเขามันเป็นจังไดนะ มันตั้งบ่ได้แม่ได้ถือเอาอ่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ บ่ได้ใส่หัวหอมนะคะสิใส่แค่นี้บ่ใส่หัวหอม แต่เรากินมักกินหัวหอมอยู่จ้ะ แล้วให้มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ ไอ้ยังก็ ให้ไส้กรอกสุกก่อนแป๊บนึง รับรองว่าผัดออกมาสิมีแต่เครื่องเลยนะคะ ถ้าเบิ่งโลดผัดให้เราแค่จานเดียวนะคะสาวสกลบ่กิน เฮ็ดค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าบ่กินนะคะ สาวสกลจะกินอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสาวสกลจะสิกินหยังจะเฮ็ดอันนี้แล้วจะคือบ่กิน ง่ายๆเลยนะคะข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดค่ะ เยิ้มๆไหมเนี่ยน้ำมันหมูออกหรือเปล่า เราจะต้องให้มันแห้งใช่ไหม ตีไข่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไข่หนึ่งฟอง ขยี้หน่อยขยี้หน่อยขยี้ไข่ให้มันแตกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ไข่มันแห้งก่อนทีนี้ อาหารจานเดียวเลยค่ะเฮ็ดอาหารจานเดียวมื้อนี้ ง่ายๆ ขั่วไข่ให้มันสุกก่อน เมื่อวานเฮ็ดอันนั้นเลยค่ะบ่ได้ถ่าย เมื่อวานเฮ็ดไข่เจียวหมูสับด้วยค่ะเมื่อวาน กินข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะคุณลุงฝรั่ง วันนี้จะเป็นข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดซัมมติ มีอะไรก็ใส่ใส่นะคะ แต่บ่แม่นว่ามีอะไรใส่ใส่หรอกค่ะแต่มันผัดต้องผัดจังซี่นะคะนี่ <laughs> โอ้ยเข่าสิว่าหลายโพดบ่เนาะบัดนี้เนาะ ต้องใส่เข่าสิหลายโพดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาออกก่อนมันสิหลายโพด มันสิบ่ balance กันเนาะค่ะกับอันนั้น มันสิ balance กับเครื่อง เป็นข้าวเย็นได้แห้งดีด้วยค่ะเอามาผัดนี่มันจะได้บ่อันนั้นค่ะอย่าให้มันแช่เข่าแช่หลาย ถ้าเอามาผัดอะถ้าเข่ามันแช่หลายมันเสียนั่น มันผัดมันบ่เป็นตะกิน เห็นบ่คะได้บักหลายหนึ่ง เอาละค่ะมันเข้ากันแล้วนะคะเนาะ เติมอย่างแน่นะคะ น้ำตาล รสดีจักหน่อย ผงนัวจักนิด ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จ เป็นไงคะ แล้ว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  ข้าวผัดคุณลุงค่ะ เป็นไงอีหลีเนาะโอ้ยแน่นอนค่ะ เสน่ห์ปลายจวักนะคะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวซิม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  แซ่บแล้วค่ะพอแล้ว ปิดเตาค่ะ นี่ไงคะอันนี้ก็เป็นของหวานนะคะของหวานค่ะของหวานนะคะ ลูกอะไรอะลูกผลไม้ที่สาวสกลเคยไปเก็บนะคะผลไม้ป่านะคะ นี่เป็นของหวานนะคะ ของหวานให้คุณรุ้งนะคะ ราดครีมลงไปเลยค่ะ พอนะคะ นี่ไงคะโฉมหน้า เป็นไงคะข้าวผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดแล้วแล้วนะคะข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดคุณรุ้งนะคะ เป็นไงคะ พอกินได้อยู่บ่คะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่นะคะ สาวสกลเฮ็ดกับข้าวนะคะที่ไหนคุณลุงนะคะมีนั่นแล้วก็มีของหวานนะคะ มาค่ะบัดนี้นะคะคิ้วสาวสกลเขี้ยวมั่งเฮ็ดหยังว่าติตำมักแตงค่ะ พริกลงไปเลยนะคะ กระเทียมนะคะตำแตงตำมักแตง ใส่หยังใส่ผักขาม ผงนัว น้ำปลานะคะ น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกขวดใหญ่ปลาน้ำปลาเลยนะคะน้ำปลาแดกน้ำปลาแดก จะฝ้าวใส่หลายอย่างมันเค็ม นะคะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศอะ เก็บมาจากในสวนนะคะ มะเขือเทศกำพร้านะคะต้นจะเป็นอย่าง เหลืองค่ะใบเหลืองหมดยังวะแต่มันเป็นจังได มะเขือเทศในตู้เบิดนะคะมีบักกอกด้วยค่ะบักกอกก็เลยกำพร้าได้มาแต่เมืองไทยตอนเดือนมกราคมนะ เราอยู่จักหน่วยวันนี้2-3หน่วยนะคะเนาะวันนี้ขี่เครื่องบินเพิ่นด้วยค่ะบักกอก เสร็จแล้วนะคะ บวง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  นี่ให้มันเข้ากันไปเลยนะคะโอ้มันสิสูงบ่ฮึ บักขามก็หลายแท้ บักแตงก็ซับไปแล้วนะคะเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะรวดเร็ว บ่เป็นตะนัวไหม ตำบักแตงตำบักแตง บางทีมันแห้งกินตำบักแตงแทนนะคะ ซิมซิม บ่ทันได้นัว เลยใส่น้ำปลาแดกอีก ใส่หลายก็สิเข้มเข้มมากก็กินยากอีก สมพอแล้วสมพอแล้วนะคะซึ่งสมประกอบ มันผสมมะเขือเทศ มันคือว่าน้ำปานใดตำบักแตงแล้วเลยค่ะก็ เสร็จ ตำบักแตงเสร็จแล้วค่ะ อุ้ยแหล่แหล่ค่ะแหล่บักแตงไอ้นั่นแหล่บักกอก พริกใส่หาหน่วยหนึ่งค่ะบ่กินเผ็ด สีขาวแข็งแหลนอยู่ ซึ่งแหล่บักกอกกับพวกนั่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตำบักแตงค่ะตำบักแตงตำบักแตงนะคะตำบักแตงกินกับหยางวะติ กินกับไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม3ลูกนะคะ แล้วก็อีหยัง วุ้นเส้นค่ะ สาวสกลบ่มักกินข้าวก็เลยลวกวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะลวกวุ้นเส้นกินกับนะคะ อันนี้ก็คือของพ่อใหญ่นะคะของหวานลาวนะคะเด้อ นี่คือข้าวผัดพ่อใหญ่นะคะเสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้กะ ลาไปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาวสกลไปกินบ่กินให้เบิ่งดอกค่ะกินบ่อันนี้นะคะเนาะเฮ็ดแค่ว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอีหยังเฮ็ดแบบรวดเร็วแล้วก็แล้วเร็วเลยค่ะนี่เนาะค่ะเนาะ เจ้าคืองมซ่าอยู่นำแต่อันนี่แถว่าซั่นมัน YouTube เลยจะมีเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่บ่สาวสกลหั่นจังซี่มีค่ะมีเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดรวดเร็วด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าถูกใจกันนี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะกดติดตามให้ในเป็นกำลังใจให้สาวสกลคนพลัดถิ่นในเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ตำแตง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 